ดีชาวธาตุไฟทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวธาตุไฟทุกท่านเลยค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ผู้ที่มีราศีเมษ นะคะ เมษสิงห์ธนูนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเมษสิงห์ธนู ช่องเราเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ จะยึดหลักตาม ชาร์ตเกิดตามโหราศาสตร์นะคะ โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นศาสตร์ตะวันตกก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะเอาที่เราสะดวกแล้วกันเนาะเอาที่เรารู้สึกว่าดูแล้วสบายใจดีกว่าต้องบอกแบบนี้นะอ่ะทีนี้เราจะบอกนิดนึงนะคะว่าในส่วนของการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้จะเป็นการเปิดหน้าไพ่นะและที่สำคัญเลยจะมีพิกัดตัวเลขนำโชคให้คุณด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้าหน้าไพ่บอกเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆแล้วนะคะเราก็จะบอกกับคุณด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะชาวราศีเมษทุกคนอะไรที่เป็นพลังงานที่ดีๆน้อมรับไปนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะส่วนประโยคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจนะอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตก็คอมเมนต์มาบอกน้อมรับคำทำนายแล้วกันนะคะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะแล้วก็กดถูกใจให้แก่คลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วยส่วนใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยจ้ามากันเลยค่ะนะสวัสดีแล้วก็ขอให้มีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะชาวธาตุไฟทุกคนเมษสิงห์ธนู นะช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะคะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะไม่เอาไปซีเรียสกันแล้วก็ไม่เอาไปตัดสินเรื่องราวใดๆที่เป็นเรื่องราวใหญ่ๆในชีวิตนะโอเคนะเว้นแต่ว่าจะไปดูเป็นการส่วนตัวนะคะนะทีนี้ช่วงระยะนี้นะคะชาวราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูเนาะชาวธาตุไฟทุกคนเลยนะรวมถึงคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะในช่วงระยะเวลาวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรมาฟังไปพร้อมๆกัน แต่ช่วงระยะนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะตัวคุณเองได้ไพ่ The Fool ไพ่ The High Priestess นะคะ3ไม้เท้าแล้วก็ The Tower นะคะนั่นหมายความว่าช่วงระยะเนี้ยตัวคุณเองอะนะ ตัวคุณเองเป็นคนที่รู้สึกว่ามีอิสระทางความคิดอยากทำอะไรก็ทำไม่แคร์ใครไม่สนใจใครรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่ตัวฉันอยากทำไม่อยากให้ใครมาตีกรอบในชีวิตและรู้สึกว่าในช่วงนี้ตัวเองมี power มากๆรู้สึกว่ามี energy ด้านบวกมากๆอยากเดินทางอยากท่องเที่ยวนะอยากเที่ยวช่วงนี้ชีพจรลงเท้าจ้านะชีพจรลงเท้าอยากเที่ยวไปไหนล่ะโอ้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอยากไปขอพรนะแต่ว่าบางคนก็ใจบอกแล้วว่าจะไปตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าไปไม่ถึงสักที มันไปไม่ถึงสักทีเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองยังมีความรู้สึกว่ายังเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองอยู่ชาวธาตุไฟจะเป็นชาวจะเป็นคนที่มีความเชื่อในสิ่งที่ เป็นตัวเองเป็นหลักอาจจะไม่ได้งมงายอาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญการไหว้พระหรือการขอพรเป็นพวกไม่ชอบขอค่ะเป็นพวกชอบ adventure ชอบทำชอบปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีขอไหมก็มีขอแต่ขอภาพรวมไม่ได้โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะมันก็เลย บอกได้ว่าบางทีใจคุณอาจจะโฟกัสว่าคุณจะไปที่นี่ที่นี่แต่พลาดไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีบ้างแหละในช่วงระยะนี้นะแต่ดวงคุณน่ะเหมือนแบบว่ามีอิสระมากๆเลยในช่วงนี้อยากเดินทางอยากเที่ยวอยากทำอะไรก็ทำอยากจะไปเจออะไรก็ไปเจอแต่ถ้าถามว่ามี plan จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้ไหม plan ล่มตลอดเลยจ้ะนะจ๊ะ plan ล่มตลอดเลยนะก็ดีค่ะดีช่วงระยะนี้ดวงคุณก็ไม่ได้แย่อะไรแต่แค่แบบว่า รู้สึกว่า ปลงปล่อยวางแล้วนะเป็นคนที่ปลงปล่อยวางแล้วในช่วงนี้นะก็ดีนะถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นทุกข์แล้วเราปล่อยเราวางได้ถือว่าดีมีสติมากขึ้นถือว่าดีโอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าโชคลาภการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างคะชาวธาตุไฟนะและเดี๋ยวจะดูว่ามันจะโฟกัสไปที่ราศีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าระหว่างเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะนะใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยส่วนใครที่อยากจะติดตามในช่องทางอื่นๆนะคะ Facebook Fanpage นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เช่นเดียวกัน หรือใครที่อยากจะติดตามในช่อง TikTok ก็สามารถไปกดติดตามได้ช่อง TikTok ของโบจะแบ่งเป็น2ช่องนะจะมีช่องสำรองที่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเป็นหลักค่ะและอีกช่องหนึ่งนะคะช่องหลักนะคะ8789พลิกชีวิตคิดบวกเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและการเงินแล้วก็การเสริมดวงชะตาต่างๆในรูปแบบต่างๆนะคะนะก็ลองเอาที่เราสะดวกแต่ว่าเราจะสะดวกไปชมที่ไหนเนาะดวงคุณช่วงนี้เป็นยังไงคะ การเงินโชคลาภของคุณเป็นยังไงคะช่วงนี้ว้าว The High Priestess ขึ้น อุ้ยแต่เมื่อกี้สับไพ่แล้วนะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณกลับไปหาเขาจริงๆแหละ ว้าวไพ่เก้าเหรียญขึ้นไม่ธรรมดาละเด้อ โอ้ไพ่ The World ขึ้นก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน โอเค ว้าวโอเคค่ะชาวเมษสิงห์ธนูจ้าทีนี้นะพี่บอกนิดนึงเนาะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงิน ช่วงนี้จะฝันดี ช่วงนี้จะฝันดีเป็นพิเศษนะรู้สึกไหมว่าเราหลับไปแล้วเหมือนเราชอบฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้เอาข้าวของเงินทองเอากุ้งหอยปูปลาเอานู่นเอานี่มาให้ถ้าคุณฝันอย่างนี้คุณมีโชคแน่นอนค่ะเมษสิงห์ธนูจ๋านะมีแน่นอนทีเนี้ยด้วยไพ่ของคุณเนาะมันไพ่มันใบแรกเลยมันขึ้น The Moon น่ะ The Moon แล้วก็ต่อด้วย High Priestess นะ โอ้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณไปหา เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณไปหา ลองไปคิดให้ดีๆนะว่าช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีพลาดไหมมีแผนพลาดไหมแผนล่มไหมที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะพระแม่ลักษมี อยากรู้ไหมว่าอะไรพระแม่ลักษมี หนึ่งเลยพระแม่ลักษมีเทพที่เป็นสตรีเพศค่ะนะพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระแม่ปารวตีพระแม่กาลี นะหรือแม่กวนอิมหรือใดๆก็ดีเกี่ยวกับสตรีเพศทั้งนั้นเลยโดยทั้งสิ้นเลยนะถ้าคุณพลาดจากการเดินทางที่คุณแบบตั้งใจที่จะไปไว้ให้คุณหาโอกาสไปนะคะในช่วงระยะเวลา1สัปดาห์ถึง15วันนี้แล้วคุณจะได้โชคก้อนใหญ่นะเพราะว่าไพ่9เหรียญขึ้นนะคุณมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภเข้ามาอยู่ นะคะทีเนี้ยมันมีไพ่3ไม้เท้าขึ้นเนาะแล้วก็ไพ่10ไม้เท้าเหมือนเขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะภาระคุณค่อนข้างหนักนะ คุณต้องจ่ายรายจ่ายเยอะกว่ารายรับ รายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับแต่ เท่าที่มองจากไพ่เนี่ย ไพ่กำลังบอกให้คุณแบบ เชื่อนะคะเชื่อแล้วก็ศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างเพราะคุณเชื่อในตัวเองเยอะมากๆแล้ว เชื่อในตัวเองเยอะมากๆแล้วแล้วก็อาจจะเดินทางผิด ก็มีหลายๆคนเดินทางผิดก็มี นะก็ต่อบุญต่อกุศลกันหน่อยเติมบุญเติมกุศลกันหน่อยนะคะเพราะไพ่เริ่มต้นของการใช้ชีวิตความรู้สึกจิตวิญญาณอะไรต่างๆมันเริ่มขึ้นแล้ว ช่วงนี้ balance และบริหารเรื่องการเงินให้ดีๆค่ะมีเข้ามาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแต่มีแล้วก็ต้องบริหารนะ มีแล้วต้องบริหารนะทีนี้ถามว่าใครดวงใครเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ นะคะขอบอกเลยว่าโฟกัสไปที่ราศีเมษ โฟกัสไปที่ราศีเมษแล้วก็ราศีธนู นะราศีเมษและราศีธนูจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค แล้วก็จะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการ ไป ทำธุรกรรมใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะมีโอกาสผ่านนะแล้วก็ส่วนราศีที่เหลือนะคะราศีสิงห์เนี่ยจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเจรจาและการเจอผู้หญิงที่เป็นสตรีเพศนะคะเขาจะให้โชคคุณเขาจะเอางานเอาโปรเจกต์ที่ทำเงินก้อนโตให้กับคุณลองดูนะคะว่าช่วงนี้มีดีลงานมีอะไรกับใครหรือเปล่าที่เป็นผู้หญิงนะคะที่เป็นผู้หญิงสวยเลยต้องเป็นผู้หญิงสวยเท่านั้นย้ำว่าเป็นผู้หญิงสวยเท่านั้น นะแล้วก็จะเจอกันผ่านโซเชียลมีเดียด้วยแล้วมีเกณฑ์ด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อการสืบต่อไปช่วยกันหาเงินหาทอง นะ <coughs> ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันก็เป็นผู้หญิงที่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันแล้วแบบโอ้รู้สึกคลิกรู้สึก ถูกชะตาแล้วคนนี้เหมือนแบบว่านำโชคให้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองดูส่วนผู้ชายก็ถ้าเกิดว่าเจอในลักษณะนี้ก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมากิ๊กกักอะไรกันหรือเปล่ามาแบบถ้ายังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นแบบ เป็นคู่ครองกันแล้วก็หนุนดวงกันหนุนดวงชะตากันอาจจะได้โชคในลักษณะของสัตว์สองเท้าอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะของคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ใดๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภถ้าหลายๆคนถามว่าพิกัดตัวเลขนำโชค ของเราชาวราศีธาตุราศีเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุไฟเนี่ย พิกัดตัวเลขนำโชคของเราอยู่ที่ไหน เท่าที่หน้าไพ่บอกนะคะหน้าไพ่บอกว่าอยู่ที่อุปกรณ์การสื่อสารนั่นก็คือเบอร์มือถือค่ะ เลขเบอร์มือถือของคุณจะให้โชคนะคะนะในช่วงระยะเวลา 15 ถึง 3วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนี้ค่ะนะยังไงก็โฟกัสไปที่เลขเบอร์มือถือนะ4ตัวท้ายของเลขเบอร์มือถือโอเคนะถ้ามีหลายเบอร์ก็แล้วแต่ใจ ถ้ามีหลายเบอร์ก็แล้วแต่ใจมีหลายเบอร์ก็หลายใจไง มีหลายเบอร์ก็หลายใจไงมันก็จะหลายตัวไงแต่ถ้าเกิดว่าเรามีใจเดียวล่ะเรามีใจเดียวเรารักอยู่เบอร์เดียวเรามีอยู่เบอร์เดียวโอกาสที่จะไม่ต้องลงทุนเยอะมันก็มีมันก็ได้โชคมาไงแค่นั้นแหละ <laughs> นะก็ นะย้ำเตือนนิดนึงนะสิ่งที่เตือนสิ่งที่จะต้องบอกก็คือถ้าเราพลาดจากการ ไป กราบสักการะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกมาเนี่ย ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมีแผนว่าจะไปไหว้อะไรที่ไหน แล้วเกิดพลาดไม่ได้เดินทางไปไหว้ ให้พยายามเอาตัวเองไปให้ถึงณจุดนั้นให้ได้ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและการเงินมันจะไม่พลาดค่ะ นะมันจะไม่พลาดมันจะไม่แบบว่าเอ้ยเกือบได้แล้วอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่พลาดค่ะนะอันนี้คือสิ่งที่เตือนสิ่งที่บอกนะคะทีนี้อยากรู้เหมือนกันว่าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวธาตุไฟบ้างชาวเมษสิงห์ธนูนะหรือผู้ที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะก็มีความเป็นธาตุไฟอยู่เช่นเดียวกันนะ ก็ใครที่อยากจะขยายไพ่แบบอยากดูแบบตัวต่อตัวเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย นะก็สามารถทักส่วนตัวมาหาโบได้เลยนะคะ โอเค ว้าวไพ่บอกเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีไปเสริมอำนาจบารมีนะคะทำบุญทำทานบ้างเนาะรู้สึกว่าช่วงนี้เราเป็นคนใจร้อนเนาะ อยากได้อะไรแต่แบบว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยใจร้อน ให้คนนี้ไปแล้วแล้วอีกอยากได้ กลับคืนมาเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วหรือเช่นวันเนี้ยฉันไปทำบุญแล้วฉันจะได้ภายในวันสองวันเนี้ยได้ผลบุญภายในวันสองวันเนี้ยถามว่าจะได้ไหมไม่ได้เลยอย่าใจร้อน นะคะนะเสริมอำนาจเสริมบารมีด้วยการสะสมบุญนะคะแล้วก็พยายามปล่อยวางปล่อยปลงนะโดยเฉพาะใครที่มีบริวารในช่วงระยะนี้นะคะก็ อย่า เอาปัญหาของบริวารมาใส่หัวตัวเองนะคะนะอย่าพยายามรับ energy ด้านลบของคนอื่นนะคะนะองค์พ่อบอกแบบนี้ไพ่พระพิฆเนศบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ขอให้ชาวธาตุไฟทุกคนโชคดีนะคะหน้าไพ่ไม่ได้เสียไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ ใจความสำคัญเลยอยากให้กลับไป โฟกัสที่จุดที่ตัวเองจะทำ เนาะ เช่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าตั้งใจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนแล้วไม่ได้ไปไหว้พลาด ผัดชวดโอกาสนั่นโอกาสนี้นะถ้าเกิดว่าคุณไปเคลียร์ตัวเองในจุดนี้ได้คุณจะได้โชคและจะไม่พลาด ไม่เฉียดไม่ฉิวไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นจะสำเร็จ และจะได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการกลับมานะคะนะยังไงก็ขอให้ชาว ธาตุไฟโชคดีทุกคนเลยค่ะนะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะถ้าถูกใจถ้าชอบก็กดถูกใจกันไว้ด้วยแล้วก็น้อมรับพลังงานที่ดีๆกันไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับฟังและสวัสดีค่ะ